สวัสดีค่ะ พี่อั๋นเองนะคะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ เลิกใช้คำคำนี้แล้วชีวิตคุณจะพุ่งพุ่งพุ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เมื่อคุณตัดสินใจว่าจะลงมือทำอะไร อย่างเช่น ลดน้ำหนัก หรือว่ากำลังจะเรียนอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ ให้คุณเลิกพูดคำนี้ หรือเลิกขอกำลังใจจากคนอื่นด้วยคำนี้นะคะ ก็คือคำว่า สู้ๆ สู้ๆนะ อย่างนี้ไม่ใช้นะคะ ให้ใช้คำว่า ฉันสำเร็จได้ทุกเรื่องง่ายๆ สบายๆ นะคะ เห็นไหมคะว่าคำมันต่างกันขนาดไหน คำว่าสู้ๆเนี่ยมันดูเหนื่อยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าคุณปรับความคิดว่าฉันสำเร็จทุกเรื่องได้ง่ายๆ สบายๆ นั่นแหละค่ะ คุณก็จะผ่านมันไปได้ด้วยรอยยิ้มค่ะ คำว่าสู้ๆมันดูแบบเหงื่อแตกเนอะ <laughs> เอาไปใช้กันนะคะ พี่อั๋นใช้ตลอดระยะเวลา 11 เดือนที่ลดน้ำหนักมาได้ 15 กิโลนะคะ เพราะว่าพี่อั๋นบอกตัวเองว่าฉันทำได้สำเร็จง่ายๆ สบายๆ ทุกเรื่องค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ